รักท่านที่เคารพ
ครับครบหนึ่งปีถึงกำหนด ไม่เคยขาดแม้แต่ปีเดียวนะครับฉากนี้พบกับพระเอกเทพบัญชา หอมหวลสองครับ
ขอบคุณครับทุกกำลังใจที่มีให้กับ เทพบัญชาหอมหวล ขอรับใช้มิตรรักท่านที่เคารพ กราบขอบคุณทุกแรงใจ กราบขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจครับที่มีให้ กับทีมงานการแสดงและศิลปินทุกๆคน อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้ ทีมงานการ
ครับติดตามไปด้วย ดาวตลกคู่ใจนะครับมง ไมตรีจิตจิตตาลีครับ
ดังไหมดัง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  ดังดังที่สุด ดังไหมฮัลโหลฮัลโหล เร่งหน่อยเร่งหน่อยครับเร่งหน่อยครับนานๆเล่นลิเกทีเร่งเร่งเร่งเสียง
โลโล
อากาศอากาศหนาวหนาวอย่างนี้เสียงมันหดหมดแล้ว
โลโลโล
หดไหมหดไหม
ฮะ
หดไหมสองวันเนี้ย
อะไรหด
เสียงหดเปล่า
โลโล ดังแล้วยัง
มาแล้วมาแล้ว
ขอยกมือขึ้น เหนือผม ไหว้ บรม มโกศ พระคุณในหลวงแสงช่วงโชติ ท่านสร้างประโยชน์ยิ่งใหญ่ พระครองแผ่นดิน โดยธรรม เป็น ผู้นำประเทศ พระเป็น ประมุข ช่วยทุกเขต ไม่ว่ามีเหตุที่ไหน ท่านช่วยเหลือคนไทย เมื่อยามมีภัยเดือดร้อน
เอาไปประเดิม
ท่านช่วยพระสงฆ์นิกร
ไปรับแล้วก่อน
ไม่ว่าเดือดร้อนที่ไหน พระบารมีเป็นที่ขจร ราษฎรย่อมรู้ พวกเรา เป็นลูกกตัญญู ขอเชิดชู เอาไว้ พระคุณในหลวงสูงสุด รักท่านประดุจ ดวงใจ
เก็บเอาไว้ มีกระเป๋าฝาก
เก็บให้ดี ถ้าหล่นไปไม่ได้คืนแน่นอน
ฝากใครครับนี่มีกระเป๋าฝากไว้ไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวจะลืม
อะ
เดี๋ยวจะลืมฝากไว้เดี๋ยวจะลืม
พระเอกมีชุดขาวเราก็มีนะชุดขาวเชิญรับรางวัล ครับ หล่นหรือเปล่า
ฮะ
ใครบอกนะ
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้คณะแรกเอกชัยราชันนะครับคณะที่สองนพรัตน์ไม้หอม มาชมกันเยอะๆนะครับและคืนที่แปดนะครับมีคอนเสิร์ต
เชิญ เชิญเลยครับเชิญเลย
ลิเกมากันมากมาย
เชิญมอบรางวัล
หาเงินช่วยพี่เจริญ
กี่คนคนเดียวใช่ไหม ถ่ายผมซีกเดียวเป็นยาทันใจไม่ได้นะ ถ่ายสักรูปนะผมอยู่กับเทพบัญชาต้องสามสิบกว่าปีแล้วใส่สีเดียวกันถ่ายไว้เป็นที่ระลึก เดี๋ยวต่อไป จะได้คิดถึงกันเวลา ผมสงสัยจะไปก่อนนะครับ ดูแววแล้วน่าจะไปก่อน แต่ยังไงยังไงผมให้ตาปื้ดไปก่อนดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับครับอ่าถ่ายครับ ถ่ายครับ
ตอนนี้ศิลปินรับเชิญมากันมากมายเลยนะครับนั่งชมกันไปเรื่อยๆนายเอกกวางขาวยังไม่ได้ออก
ครับ
เอกชัยบุญชู
อะไรในถุงนั่นอะไร
เอธงชัยเอกลักษณ์
อะไรในถุงนั่น ในถุงนั่นอะไร เอาไว้ทำไมมาให้ลิเกเขาแล้วสิ นี่เพื่อน
ว่ายังไง
เองนะบอกกับข้าเอาไว้ว่า คนที่อยู่ด้วยกันนานๆก็อยู่ด้วยใจต้องซื่อสัตย์ต่อกันข้าก็รักเองไม่คิดจะไปไหน จะอยู่กับเองตลอดไป
ก็เราทั้งสองคนจะเป็นเพื่อนตายกันไง
เอ๊ะเอ๊ะ
แม่จึงสั่งเองคนแรกที่เป็นเพื่อนของข้า
ค่ะค่ะค่ะ
ก่อนจะออกเดินทางไปช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองให้ดื่มน้ำร่วมสาบานกันก่อนทำตามกฎของแม่
เป็นดื่มน้ำสาบาน
เราเจอเพื่อนที่ไหน
ใช่ใช่
ถ้าหากคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมสาบานกับเรา ก็ต้องดื่มน้ำ เพื่อความ มั่นใจซื่อตรงต่อกัน
น้ำเนี่ยดื่มแล้วเนี่ยจะมีแต่ความซื่อสัตย์ต่อกันจะไม่ทิ้งกัน
ถ้าใครคิดคดทรยศขอให้น้ำมีอันเป็นไปข้าดื่มก่อนนะ S S
วันนี้ไม่ค่อยหิว
เอ่อดื่มหมดเลย
บทบาทการแสดงครับจากมาตรฐานลิเกไทย เทพบัญชาหอมหวน
ขอบคุณทุกน้ำทุกนาย ทั้งหญิงและชายที่มาร่วมงาน ที่เราเชิดชูคือผู้เชี่ยวชาญ ปรมาจารย์ผู้ให้วิชา เป็นงานไหว้ครูทุกปู่ฤาษี คุ้มบารมีให้ศิษย์ศึกษา ให้ศิลปินหากินกันมา ตั้งแต่ปู่ย่า ทั้งตาทั้งยาย เป็นหลักเป็นแหล่งแสดงร่วมกัน จนเป็นตำนานสืบสานเชื้อสาย ช่วยกันทุ่มเท ลิเกเมืองไทย ขอฝากเอาไว้ในใจผู้ชม ขอบคุณแฟนคลับที่มาทั่วแดน ปลื้มใจสุดแสนให้ความสุขสม เทพบัญชากราบท่านผู้ชม ทุกทุกชมรมสม คมหอมหวน